ค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพอย่างสูง สวัสดีค่ะ เพื่อนครูไอทีที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางประเนียน จุลวรรณโณค่ะ ครูชำนาญการพิเศษคณิตศาสตร์โรงเรียนบ้านสดำค่ะศรีสะเกษเขต 4นะคะ ค่ะ ในการทำงานนั้นดิฉันได้ หลังจากที่มาร่วมกิจกรรมเมื่อวานนี้นะคะ มาร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาร่วม เยี่ยมชม ศูนย์การเรียนรู้นะคะดิฉันก็ได้ มีความรู้นะคะเกี่ยวกับด้านของความพอประมาณนะคะ จะได้ไปเติมเต็มการวิเคราะห์หลักสูตรการกำหนดเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับมาตรฐานตัวชี้วัดการจัดสื่อวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ให้มีความเหมาะสมกับวัยวิธีการจัดการเรียนรู้พอมีเหตุผลนะคะก็ตอบคำถามของกรอบมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะปฏิบัติตามเหมือนกับที่คุณครูทุกท่านทราบนะคะมีเหตุผลสร้างภูมิคุ้มกันพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะดิฉันจะเรียนว่าในการทำงานดิฉันได้มาลงน้ำหนักที่เงื่อนไขของความรู้ก่อนนะคะก่อนที่จะทำอะไรตัวคุณครูจะต้องมีความรู้เพราะฉะนั้นในการที่จะสอนโดยเฉพาะดิฉันต้องสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1และจะต้องไปจัดกิจกรรม บูรณาการกับพี่ป.6 สอนวิชาคณิตศาสตร์ป.4 5 6 ดิฉันจะต้องเน้นที่เงื่อนไขของความรู้จะต้องดูที่จิตวิทยาที่เกี่ยวกับเด็กการคัดกรองผู้เรียนก่อนที่จะมาเรียนเราต้องรู้จักผู้เรียนก่อนแล้วก็แบ่งผู้เรียนออกนะคะเก่งปานกลางอ่อนและอ่อนที่สุดนะคะแล้วก็ยังจะต้องไปดูถึงสไตล์ของการเรียนรู้ของเขาว่าแต่ละคนเขาเรียนอย่างไรมีแบบการเรียนไม่เหมือนกันบางคนแบบหลีกเลี่ยงบางคนแบบพึ่งพาบางคนชอบแข่งขันซึ่งมีทั้งหมด6แบบของกราไซนะคะซึ่งก็ศึกษานะคะและในขณะเดียวกันคุณครูกับนักเรียนก็จะเรียนรู้พร้อมกันดิฉันพยายามที่จะน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานในวันที่นักศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ จบการศึกษานะคะวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2522 สรุปว่าครูไม่ใช่แค่สอนหนังสือให้เด็กมีความรู้อ่านออกเขียนได้เท่านั้นสรุปโดยความคิดรวบยอดครูจะต้องสอนให้เด็กได้มีวิถีมีแนวทางที่จะประพฤติปฏิบัติตนให้มีชีวิตที่ยั่งยืนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นและข้อสำคัญนะคะในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันก็คือต้องพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงนะคะทั้งหลายทั้งมวลทั้งปวงนะคะเมื่อทำมาแล้วนะคะก็ไม่ลืมคุณธรรมนะคะค่านิยมหลักคนไทย12ประการคุณธรรมพื้นฐาน8ประการทุกอย่างนะคะก็จะอยู่ที่การจัดการเรียนรู้การประชุมร่วมกันระหว่างท่านผู้บริหารคณะครูหัวหน้าสาระการเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะเราก็ทำมานะคะ สิ่งที่ดิฉันคิดว่าดิฉันได้นำ3ห่วง2เงื่อนไขและ โยงเข้าสู่ความสมดุล4มิติเข้ามานะคะก็คือเมื่อมาจากการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ เราช่วยเด็กอย่างไร ก็ตั้งวัตถุประสงค์นะคะว่า ในการที่เรานำเงื่อนไขความรู้และสร้างภูมิคุ้มกันพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นการสอนจะไม่เป็นแพทเทิร์นที่ตายตัวถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะเน้นกระบวนการสืบเสาะหาความรู้พยายามที่จะเน้นในเรื่องของสเต็มศึกษานะคะซึ่งใช้ทั้งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์เข้าไปและถ้าเป็นภาษาไทยดิฉันได้พยายามที่จะบูรณาการการสอนวิทยาศาสตร์เข้ามาสู่ภาษาไทยดิฉันจะขออนุญาตยกตัวอย่างการสอนภาษาไทยนะคะเพราะว่าในเรื่องของการสอนสืบเสาะดิฉันได้นำเสนอ ในแบบที่ให้ท่านกรรมการแล้วค่ะ ในการสอนภาษาไทยนะคะกิจกรรมที่1ดิฉันจะใช้ สำรวจ กิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะโดยทำบิ๊กบุ๊กขึ้นมาเป็นสาระความรู้ที่จะสอนยกตัวอย่างเช่น สิ่งมีชีวิตค่ะบิ๊กบุ๊กของดิฉันก็คือเจ้าปุกปุยจอมป่วนนะคะและทีนี้ในเรื่องนั้นเมื่อเราสำรวจความรู้ก่อนเรียนเราก็จะเริ่มที่ตั้งคำถามว่า เมื่อนึกถึงคำว่าวิทยาศาสตร์นักเรียนนึกถึงอะไร เด็กนักเรียน 26 คนตั้งแต่น้องบอมไปจนถึงน้องใบตองนะคะแต่ละคนก็จะนึกถึงไม่เหมือนกันคำตอบสำหรับสำรวจความรู้ก่อนเรียนไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ นักเรียนตอบอะไรก็ได้เดี๋ยวพอเราเรียนเนื้อหาจบแล้วเราจึงจะมาเฉลยนะคะและตรงนี้ดิฉันต้องการสำรวจความรู้ก่อนเรียน2ด้านก็คือ1ในเรื่องของความรู้เดิมที่ติดตัวมาว่าเขามีความรู้ติดตัวมาถูกหรือผิด2เป็นการที่จะสำรวจและจะให้ความรู้พื้นฐานที่จำเป็นในการเรียนรู้บทเรียนนี้ว่า ความรู้พื้นฐานที่จำเป็นในเนื้อหานี้คืออะไรนะคะหลังจากนั้นก็จะไปสู่คำถามชวนคิดนะคะก็จะมีคำถามว่า ลักษณะของสิ่งมีชีวิตคืออะไรลักษณะของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตแตกต่างกันอย่างไรนะคะตรงนี้นักเรียนตอบยังไงก็ได้ตามความเข้าใจของนักเรียนเพราะเรายังไม่ได้เรียนรู้เลยแล้วก็มาสู่การนำอ่านเป็นนะคะก็คือคำยากคำที่ต้องเรียนรู้ในบทเรียนหลังจากนั้นเราก็จะมาเรียนเนื้อหานะคะในเนื้อหานั้นก็จะพูดถึงเจ้าปุกปุยซึ่งมันหายใจเหนื่อยหอบนะคะตรงนี้ลักษณะสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นแล้วคือสิ่งมีชีวิตเราต้องหายใจแล้วเมื่อปุกปุยได้รับการดูแลเขาก็เจริญเติบโตมาแล้วค่ะสิ่งมีชีวิตมีการเติบโตมีการกินอาหารแล้วเขาก็ไปแต่งงานไปอยู่กินกับสุนัขข้างบ้านชื่อเจ้าเต้าหวยและมีลูกชื่อเฉาก๊วยประมาณนี้นะคะ เจ้าปุกปุยไปเจอสิ่งสีดำซึ่งเป็นกะลามะพร้าวพ่อตกใจพ่อถามว่าปุกปุยกลัวอะไร ปฏิกิริยาของปุกปุยยกเท้าชักเท้าตรงนั้นนักเรียนเห็นว่าเขาทำอะไรนะคะการเรียนรู้จากบิ๊กบุ๊กจากการทำบทบาทสมมุติประกอบกับการเรียนตรงนั้นเราจะได้อาการต่างๆที่เกิดขึ้นในบทเรียนเด็กจะผ่านการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สู่บทเรียนภาษาไทยจากบิ๊กบุ๊กด้วยนะคะเขาตอบได้เลยว่าตรงนั้นคือปุกปุยชักเท้าหนีกะลามะพร้าวเพราะทันใดนั้นเองกะลามะพร้าวก็กระเด็นไปข้างหน้าเจ้ากบตัวหนึ่งก็กระโดดออกมาอย่างนี้นะคะก็ตรงนั้นแหละค่ะคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะในบทเรียนนั้นก็จะมีลักษณะของสิ่งมีชีวิตครบทั้ง7อย่างเลยแล้วสุดท้ายเขาก็จะมาที่คำถามว่ารู้หรือยัง พอรู้หรือยังเราก็จะเป็นคำถามเดิมกับชวนคิดนะคะก็จะตอบคราวนี้ก็จะสามารถตอบได้นะคะเพราะ concept จะเกิดตั้งแต่ช่วงที่เราพาอ่านแต่ละย่อหน้าแล้วก็สร้างคำอธิบายคุยกันซักถามกันสำหรับเด็กป.1 นะคะและสุดท้ายเมื่อจบบทเรียนนะคะ นักเรียนก็จะลงไปสู่การปฏิบัติเพราะว่าการเรียนวิทยาศาสตร์นั้นจะต้องปฏิบัติจริงก็จะมีกิจกรรมเป็นใบงานให้ว่าข้อหนึ่งต้องทำอะไร นะคะอย่างเช่นที่เห็นได้ชัดเช่นกิจกรรมทักษะการสังเกตเราต้องการให้เขา ใช้ทักษะการสังเกต ในการที่จะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ก็นำวัตถุนำสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่โรงเรียนของฉันก็เป็นสถานศึกษาต้นแบบนะคะพอเพียงก็จะมีข้าวโพดแห้งนะคะเราก็เอามาคั่วแล้วก็ใส่ในถุง สีน้ำตาลนะคะปิดแล้วเอาไม้ลูกชิ้นมาเสียบมาจิ้มจิ้มจิ้มให้มันเป็นรูนะคะเด็กๆก็เอามาดมก็จะมาจากประสาทสัมผัสว่าเมื่อเขาดมกลิ่นแล้วเขาคิดว่าเป็นอะไรใช้กล่องกระดาษ A4 นะคะมาห่อกระดาษแล้วก็ให้เขาล้วงลงไปนะคะเราปิดตาแล้วล้วงลงไปว่าเขาเจออะไรอยู่ในกล่องปริศนานั้นการเรียนรู้โดยผ่านการสัมผัสการปฏิบัติจริงนะคะก็คิดว่านี่แหละคือความหมายทั้งหลายทั้งปวงของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วเราก็ประเมินเขาตามที่คุณครูได้ใช้เงื่อนไขของความรู้ในการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการ ประเมินในการสอนบูรณาการหรือการสอนแบบสเต็มศึกษาการสอนแบบสืบเสาะการทำ PLC กับเพื่อนครูที่เราไปเรียนรู้มาจากโรงเรียนลำปลายมาศนะคะการทำโครงงานแบบ PBL ซึ่งเรียนรู้นะคะแต่ทุกอย่างนี้คิดว่ามาแจ่มชัดยิ่งขึ้นที่ได้เรียนรู้เมื่อวานนี้จากคุณครูทุกศูนย์การเรียนนะคะ แล้ว เมื่อการช่วยเด็กก็คือพยายามที่จะ ใช้ความรู้นะคะที่เราศึกษาที่เราสืบค้นสอบถามผู้รู้นะคะและในขณะเดียวกันสิ่งที่จะครอบคลุมและคิดว่าสามารถครอบคลุมตัวชี้วัดได้นะคะก็คือโครงงานนะคะเด็กเล็กๆสามารถเกิดการเรียนรู้โดยโครงงานได้เพราะโครงงานเกิดจากการมีปัญหาความสงสัยความอยากรู้เดินเข้ามาโรงเรียนเจอแก้วมังกรสองข้างทางนะคะ นักเรียนก็สงสัยว่า มีคำถามนะคะทำไมแก้วมังกรมันจึงมีรากอยู่ตรงนี้คุณครูครับรากตรงนี้ก็มี มันทำอะไรได้บ้างนะคะก็ให้เขาไปถามรู้แล้วคุณครูมาเหมียวไม่เคยตอบอะไรได้สักอย่างผมจะไปถามคุณลุงโพ คือนักการภารโรงผมจะไปถามคุณลุงถามคุณยายถามคุณครูเกษตรนะคะก็ได้เป็นความรู้ได้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเสร็จแล้วเราได้เป็น โครงงานแยมแก้วมังกรซึ่ง พี่ป.6 ซึ่งดิฉันสอนก็เป็น สมการนะคะส่วนน้องๆก็เป็นการทำพวกน้ำสมุนไพรค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะหมดเวลา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อาจารย์เล่ามาเยอะเลยนะคะนี่ถ้าเป็นการสอนแบบ
ความพอประมาณความมีเหตุผลภูมิคุ้มกันใส่ความรู้คุณธรรมมาใช้ให้มันเกิดความสมดุลในสี่มิติยังไงสอดแทรกลงตรงไหนอะค่ะ
ค่ะอย่างเช่นในเรื่องของโครงงาน ทำน้ำสมุนไพรนะคะความพอประมาณก็คือนักเรียนได้นำสิ่งที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะเช่นใบเตยกระเจี๊ยบพวกนี้นะคะเป็นวัตถุที่อยู่ใกล้ตัวเรามาทำเป็นน้ำสมุนไพรแล้วก็มีการ ความพอประมาณเขาก็ศึกษาพวกเครื่องปรุงนะคะเขาจะต้องตวงน้ำตาลทรายประมาณไหนใส่ ใบเตยขนาดไหนจึงจะพอประมาณเติมเกลือขนาดไหนนะคะความมีเหตุผลว่าทำไมตอบเหตุผลอยากทำเพื่อที่จะมีความรู้ในเรื่องนี้ทำไปจำหน่ายทำไปทานศึกษานะคะว่า แต่ละชนิดนั้นมีประโยชน์อย่างไรน้ำกระเจี๊ยบบำรุงตรงไหนแก้วมังกรทำยังไงลดความดันนะคะช่วยให้ผู้ปกครองหลายคนเดี๋ยวนี้ก็หันมารับประทานแก้วมังกรก็ทำให้โรงเรียนเราได้ขายดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นผลิตผลที่กลับมาสู่ลูกหลานเพราะว่าในพื้นที่30ไร่เรามีผลิตผลที่ขายได้ตลอดนะคะแล้วก็ในเรื่องของสร้างภูมิคุ้มกันพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงก็คือนักเรียนสามารถที่จะสืบค้นหาความรู้นะคะสืบเสาะหาความรู้แล้วก็ไม่จำเป็น